ตลาดหุ้นนิวยอร์กในสหรัฐวันนี้ สิบเจ็ด กันยายน เปิดการซื้อขายในช่วงเช้าด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์ที่พุ่งขึ้นถึง สองร้อยหกสิบจุดห้าสาม จุด ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันนี้ นี่คือสัญญาณที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะจะเป็นการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและตลาดการเงินในวงกว้าง ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ณเวลาล่าสุดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสิบแปดจุดสี่สาม จุดเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบจุดห้าสาม จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี เอ็น พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลงเล็กน้อย สิบจุดหนึ่งห้า จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกหนึ่ง จุด และดัชนี NASDAQ ก็ลดลง หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่งเก้า จุด หรือ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด จุด นักลงทุนแทบทั้งหมดต่างเทน้ำหนักไปที่ความเป็นไปได้ที่คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในวันนี้ ซึ่งจะเป็นการลดครั้งแรกในรอบปีนี้ และยังมีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจลดดอกเบี้ยอีกในสามการประชุมที่เหลือของปีนี้ด้วย ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะเฟดได้เริ่มส่งสัญญาณถึงการลดดอกเบี้ยตั้งแต่การประชุมครั้งก่อนในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในครั้งนั้นเกิดความเห็นแตกแยกระหว่างคณะกรรมการเสียงข้างมาก เก้า คนที่ลงมติให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่มีกรรมการอีกสองคนคือนางมิเชลโบแมนและนายคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ที่สนับสนุนให้ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเห็นว่าเงินเฟ้อเริ่มอยู่ในระดับที่ควบคุมได้และตลาดแรงงานอาจเริ่มแสดงสัญญาณอ่อนแรงในไม่ช้านี่ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่มีสมาชิกคณะกรรมการมากว่าหนึ่งคนโหวตสวนมติหลักของที่ประชุมใหญ่ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดการถกเถียงในวงการเศรษฐกิจ ล่าสุดเครื่องมือ FedWatch ของ ซี เอ็ม อี Group ชี้ชัดว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง เก้าสิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันนี้ นอกจากนี้นักลงทุนยังคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนตุลาคมและธันวาคมด้วย ความสนใจของตลาดยังจับจ้องไปที่ถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาเวลประธานเฟดหลังการประชุมในวันนี้ เพราะคำพูดของเขาจะเป็นกุญแจสำคัญในการบ่งชี้ทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐและแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตรวมถึงการเปิดเผยรายงานคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือที่เรียกว่าดอทพล็อตซึ่งแสดงมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดต่อเศรษฐกิจและนโยบายการเงินในระยะข้างหน้า นอกจากนี้ตลาดยังจับตาตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเช่นผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี อัตราการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อซึ่งจะช่วยให้นักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจสหรัฐได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันก็คือการที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในปีนี้นั้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่หรืออาจเป็นสัญญาณว่าภาวะเศรษฐกิจกำลังอ่อนแอจนต้องใช้มาตรการผ่อนคลาย คุณคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจนี้เชิญแสดงความคิดเห็นและร่วมถกเถียงกันในคอมเมนต์ได้เลย อ่านข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐ สหรัฐรายงานดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่คาดการไว้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ นิวส์ สแลช หนึ่งห้าสี่แปดเจ็ดเจ็ดสี่ สแลช ตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเพิ่มขึ้นเพียง สองหมื่นสองพัน ตำแหน่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ นิวส์ สแลช หนึ่งห้าสี่หกหกหนึ่งแปด สแลช จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ในสหรัฐลดลงเหลือ สองแสนสองหมื่น รายต่ำกว่าที่คาดไว้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ นิวส์ สแลช หนึ่งห้าสี่สองสี่สามสี่ สแลช ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช เฟซบุ๊ก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ X Twitter เศร้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ธีแบงค็อกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนเนล สแลช ยู ซี เอ็ม เอฟ เอฟ เอ็ม ซี เอ็น วี อาร์ ซี จี ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง วี เอส จี